ค่ะต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับมินวาค่ะ วันนี้ทำแรนดอมนะคะ เนื้อหาข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไฮเออร์เซล ต้องการจะบอก มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาของการรอคอยนะคะ เป็นการรอคอยที่เหมือนผ่านพายุฝนและอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากจริงๆ แล้วมันเหมือนกับเป็นการไฟท์ด้วยนะคะ การต่อสู้กับพลังงานมืดหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่เข้ามาทำร้ายคุณนะคะ โดนมาสะพรุนเลย เป็นพลังงานที่เหมือนกับเจอกับปัญหาหนักๆ การพัง การทลาย การรื้อสิ่งเก่าอย่างหนักหน่วง และหลายครั้งมันเหมือนมีบาดแผลทั้งความฝังใจและอาจจะเป็นบาดแผลทางร่างกายด้วยนะคะ บางคนอาจจะเหมือนโดนปล้นมาหมาดๆ หรือว่าอาจจะโดนทำร้ายร่างกายมาด้วย เป็นเรื่องที่เหมือนกับสร้างความสะบักสะบอม ความเจ็บปวด แล้วก็ความเหนื่อยหน่ายทางร่างกายแล้วก็จิตใจให้กับคุณมากๆเลยแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็เหมือนแสงสว่างกับปลายทางที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันก็มีอยู่ความสำเร็จบางอย่างอะค่ะที่คุณรอคอยเนี่ยมันก็มีรอคุณอยู่เหมือนกัน เพียงแต่คุณเหนื่อย เหนื่อยมากนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปถึงมันได้หรือเปล่า แล้วก็มีคนที่เหมือนกับมาขัดแข้งขัดขาอยู่ตลอดเวลา บางครั้งมีเรื่องของคดีความนะคะ ปัญหาที่แก้เท่าไหร่ก็ไม่จบสักที แล้วก็มีเรื่องของการทำร้ายร่างกายกับการ เอ่อ ทำอะไรลับหลังพวกนี้อะค่ะ เข้ามาด้วย และมีเรื่องของการโกงหรือหนี้สินหรืออะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ชอบมาพากลแบบ มันไม่ได้ชอบธรรมอะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนคุณไม่ได้ทำแต่โดนยัดข้อหาก็ได้นะ มันเป็นการต่อสู้กับความผิดพลาด ความไม่ดี อวิชชา ความมืดมิดของผู้คนที่พยายามจะเข้ามากลั่นแกล้งนะคะ เป็นพวกนี้แหละ เป็นความรู้สึกที่เหมือนทุกอย่างเนี่ย มันทั้งเหนื่อย ทั้งท้อ ทั้งถล่มทลาย มีปัญหาทุกอย่างรายล้อมเต็มไปหมด แต่ในขณะเดียวกัน มันกลับมีบางอย่างที่เหมือนกับเป็นคำขอบคุณนะคะ เราไม่รู้ว่าเป็นตัวคุณหรือว่าเป็นอะไรนะ แต่มันหมายถึงการขอบคุณน่ะ ซึ่งมันหมายถึงมันดีในสิ่งที่เคยเจอหรือกำลังเจออยู่ แล้วมันกำลังจะจากร้ายกลายเป็นดีอะค่ะ มันเป็นพลังงานที่เหมือนคุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าโชคชะตาของคุณจริงๆแล้วเนี่ยต้องเจอสิ่งนี้เพื่อสิ่งที่ดีกว่า บางคนเจอปัญหาหนักๆตรงเนี้ยเพื่อที่จะไปได้รับผลตอบรับที่ดีกว่าในปลายทาง หรือว่าการชนะคดีและได้รับการตอบแทนที่มันคุ้มค่าอะไรพวกนี้ค่ะ มันจึงเหมือนกับเป็นการผ่านอุปสรรคปัญหาเพื่อโชคชะตาที่เหนือกว่าเดิม และความสำเร็จมันอยู่ที่ปลายจมูกนะคะ มันเหมือนกับ คุณไม่ต้องไปแก้ไขอะไรในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยซ้ำ แต่บางครั้งมันเหมือนแก้ได้ง่ายกว่าที่คุณเคยคิดไว้อะค่ะ หลายคนอาจจะกำลังก้าวผ่านมันออกมาแล้วนะ หลายคนอาจจะเหมือนมีความฝันที่หลอกหลอนคุณอยู่หลายปีมาก นอนไม่ค่อยหลับสะดุ้งตื่นทุกคืน เหมือนฝันร้ายนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันกำลังจะจบ และมันจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น โรคร้ายกำลังจะหายนะคะ คดีความกำลังจะพลิก พลิกเกมจริงๆนะ พลิกจากสิ่งที่คุณเคยรู้สึกว่าพวกนั้นแบบเหยียบย่ำคุณทำให้คุณล่มจมเนี่ย มันกลายเป็นการพลิกเกมที่ทำให้คุณน่ะ ได้ค้นพบความจริงแล้วก็คำตอบที่ทำให้สิ่งที่พยายามจะมาทำร้ายคุณเนี่ยเขาแพ้ภัยตัวเอง ดังนั้นสิ่งนี้ค่ะไม่ต้องไปรู้สึกจิตตกกับ สถานการณ์และผู้คนที่เข้ามาทำร้ายคุณ แต่ให้คุณรู้สึกถึงพลังบวกของตัวคุณเองที่จะชนะอุปสรรคปัญหานี้ และมันคือการผจญภัยอะค่ะ มันเหมือนกับปัญหาที่ดูเลวร้ายเนี่ย มันหล่อหลอมให้คุณเติบโตแข็งแกร่ง และกลายเป็นนักผจญภัยที่ไม่กลัว ไม่กลัวการเผชิญหน้ากับชีวิต ไม่กลัวการเผชิญหน้ากับปัญหา มันจึงทำให้คุณกลายเป็นคนที่เหมือนสำเร็จเคล็ดลับวิชา ในการได้ปัญญาในการมองชีวิต คุณจะไม่หยุมหยิมไม่เจ็บปวดกับผู้คนหรือคำพูดของคนง่ายนัก คุณจะเข้าใจเกมมายาของศัตรูต่างๆที่เข้ามา พยายามทำให้คุณรู้สึกกลัว จริงๆแล้วพวกเขากลัวคุณ พวกเขาจึงต้องพยายามทำให้คุณรู้สึกพ่ายแพ้ก่อน พวกเขาจะได้ชนะเกมนี้ง่ายขึ้น บางคนเหมือนถือจิ๊กซอว์ที่จะพลิกเกมอยู่ในมืออะ แต่เพราะ คุณเหมือนกับ ถูกทำให้ตัวเองรู้สึกจิตตกและรู้สึกกลัวคนพวกนั้นน่ะ จนทำให้คุณไม่กล้าที่จะเอาจิ๊กซอว์เนี้ยไปเผยแผ่หรือว่าไปทำให้มันกระจ่างชัด จนคุณชนะเกมได้ ดังนั้นบางครั้งเนี่ย มันเหมือน พวกนี้เขาเป็นพวกนักจิตวิทยาที่เล่นเกมกับจิตใจของผู้คนนะคะ การที่เขามาทำให้คุณรู้สึกพ่ายแพ้หรือรู้สึกแย่หรือรู้สึกว่าไม่มีทางชนะเขาหรอก ถ้าหากเขาเชื่อมั่นว่าเขาจะชนะ เขาจะไม่มาเสียเวลาทำเรื่องพวกนี้ ดังนั้นสิ่งนี้มันเหมือนการผจญภัยที่ทำให้คุณชนะใจตัวเองก่อน คุณจึงจะชนะพวกเขาได้ และบางคนเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่อาจจะสะบักสะบอมมากจริงๆนะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา มันดูเหนื่อย ดูท้อ ดูไม่รู้เลยจริงๆว่ามาเจอสิ่งเหล่านี้เพื่ออะไร ทำไมโชคชะตาถึงกลั่นแกล้ง แต่ความจริงโชคชะตากำลังให้สิ่งที่ดีกว่าสำหรับคุณนะคะ บางทีตัวตนเก่าของคุณน่ะ มันอาจจะยังมีความเด็กมากเกินไปอ่ะ ไม่เจนโลก ไม่เข้าใจคน ไม่ทันผู้คน คุณจะประสบความสำเร็จได้ยังไง ถ้าคุณยังใช้ ทักษะในการมองชีวิตแบบนั้น ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันมาสอนให้คุณเติบโต แล้วก็เป็นคนที่อยู่รอดได้ท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำ เรียกว่าอยู่เป็นก็ได้นะ แต่มันเป็นการอยู่เป็นที่ไม่ใช่การหลอกลวง การฉ้อฉลเหมือนพวกเขาอะ แต่เป็นการอยู่เป็นที่ก้าวผ่านความมืดมิดเหล่านั้น และยังคงเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม แต่ในขณะเดียวกันก็มีความฉลาดทันเกมโกงของผู้คน เข้าใจจิตใจของผู้คนทั้งที่มันเป็นพลังงานมืดแล้วก็พลังงานสว่าง เข้าใจการมองชีวิต เข้าใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันมีในโลกใบนี้ ที่คุณอาจจะไม่เคยคิดว่ามันจะต้องมีหรือคุณจะต้องเจอมาก่อน ดังนั้นเหมือนมันเป็นการขอบคุณตัวเองอะค่ะที่ผ่านมาได้ยังไงนะ <laughs> ฉันผ่านมาได้ยังไงเนี่ย แต่ว่าขอให้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเยอะๆเลยว่าเออ คุณแบบคุณเป็นคนที่งดงามมากจริงๆที่สามารถก้าวผ่านเรื่องพวกนั้นมาได้และจิตใจของคุณได้หล่อหลอมให้กลายเป็นเหล็กกล้าที่มีความสามารถจะเอาไปใช้ในการพิชิตเกมต่างๆ หรือว่าสถานการณ์ต่างๆต่อไปหลังจากนี้ได้มากขึ้น รวมทั้งการประสบความสำเร็จในความฝันด้วยนะคะ แต่เราไม่แน่ใจมันมีใครบางคนที่เหมือนกับฝันกลางวันในเรื่องที่เลวร้ายมาก่อนหรือเปล่านะ แต่หลังจากนี้คุณจะเปลี่ยนความฝันที่เลวร้ายของคุณให้กลายเป็นแสงสว่างนะคะ มันเป็นพลังงานที่เหมือนคุณอาจจะต้องผ่านเรื่องยากๆก่อนคุณถึงจะกล้าเชื่อว่าคุณฝันในสิ่งที่ดีได้ คุณสามารถเป็นสิ่งที่ดีขึ้นได้ บางคนผ่านอะไรแบดๆนะคะ แนว bad boy bad girl หรือเปล่ามาก่อน แล้วมันเป็นจุดที่เหมือนคุณเหนื่อยแล้วคุณอยากจะพอจากจุดนี้แล้ว แล้วคุณเหมือนเห็นแสงสว่างกับหนทางข้างหน้า แต่มันเหมือนจะใกล้แต่มันไกลจังเลย ไกลแค่ไหนคือใกล้นะคะ เจสโนวาก็มานะจ๊ะ เป็นพลังงานที่เหมือนกับคุณเห็นนะว่าตัวตนที่ดีขึ้นจากจุดเดิมๆที่คุณเคยแย่เนี่ยมันเป็นยังไง แต่การจะไปถึงมันต้องฝ่าคลื่นลมฝ่าพายุเยอะมาก แต่มันเหมือนไม่ได้ไกลอย่างที่คุณคิดน่ะ จริงๆมันอยู่ใกล้มากเลย แล้วใกล้แค่เอื้อมด้วย อีกไม่นานนะคะ คุณจะค้นพบแสงสว่างในตัวคุณ ชีวิตคุณจะไม่ได้อยู่ในด้านมืดตรงนี้นานนักหรอก เพียงแต่การเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันอาจจะพังเยอะหน่อยในช่วงแรก เพื่อให้คุณสามารถเห็นอย่างกระจ่างชัดว่า เออ มันไม่ใช่เกมที่เหมาะกับคุณอีกแล้ว และมันเป็นเส้นทางที่จะพาคุณไปที่ใหม่ ดังนั้นบางครั้งที่มันมีอะไรที่ล่มสลายไปก่อนหน้านี้อะค่ะ อย่าได้หวั่นเกรง มันคือการออกผจญภัยสู่หนทางใหม่ที่เหมาะกับคุณและแตกต่างออกไปจากเดิม และมันหมายถึงการที่คุณจะเอาชนะความมืดมิดในใจของคุณเองและในใจของผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณ บางคนได้ย้ายถิ่นฐานเลยนะคะ ไปอยู่ในที่ที่เจริญหูเจริญตามากกว่า ไม่มีคนแบดแบดที่คอยมาทำร้ายร่างกายจิตใจของคุณอีก แต่มันต้องพังบางอย่างก่อนนะคะ บางคนบ้านหายที่อยู่หายเงินหาย อ่ะได้เวลาไปที่อื่นแล้ว เพราะไม่มีอะไรเหลือแล้วที่จะต้องผูกพันกับ จุดจุดนี้ที่คุณเคยยืน แต่มันจะนำพาคุณไปยังที่ใหม่ที่มันเหนือกว่าจุดเก่า ดังนั้นจิตใจของคุณต้องก้าวผ่านจุดที่เหมือนกับมันเสียดายอะ สิ่งที่หายไป เสียดายสิ่งที่พังไป เสียดายสิ่งที่มันไม่ได้เหมาะกับคุณแล้วในตอนนี้ มันทำให้คุณเหนื่อยมานานแล้วอะค่ะ ดังนั้นการที่มันจะไปเนี่ย มันก็เป็นโอกาสใหม่ที่คุณจะได้สร้างสิ่งใหม่ที่เหมาะกับคุณมากกว่า เพราะงั้นหลายคนอาจจะเหมือนกับอดทนนะคะ เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ อยู่กับทรัพย์จางที่ไม่ค่อยจะทำให้ตัวเองมีความสุข แต่ก็อดทนเพื่อสิ่งนั้น แต่ตอนนี้เหมือนทรัพย์มันจากคุณไปอะค่ะ แต่มันกลับให้โอกาสในการผจญภัยของชีวิต ให้โอกาสในการไปหาทรัพย์ใหม่ที่ไม่ใช่ทุกขลาภแบบเดิมๆ หมายถึงการเปลี่ยนงานไปด้านขาวก็ได้นะคะ ไม่ใช่เทาๆดำๆแบบที่ผ่านมา หรือหมายถึงการเปลี่ยนครอบครัว ไม่แน่ใจเป็นครอบครัวที่ครอบครัวจริงๆ หรือว่าครอบครัวที่เหมือนกับเป็น partner หุ้นส่วนนะคะ มันเป็นลักษณะของการตายจากหรือการทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่เป็นพันธนาการของคุณ บางคนคืออยู่เพื่อครอบครัวเพื่อพ่อแม่นะคะ ที่เขาผูกบ่วงความมืดๆดำๆเทาๆตรงนี้ไว้ แต่ตอนนี้เหมือนมีการจากไปหรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ทำให้คุณไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง หรืออาจจะหมายถึงการจากไปจริงๆนะคะ หลายคนที่เหมือนกับสูญเสียคนที่รัก อันนี้ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ หลายครั้งมันเหมือนกับคุณเจอเรื่องราวเศร้าๆ เรื่องราวแย่ๆ แต่มันเหมือนบ่วงที่ผูกคุณไว้กับสิ่งที่ไม่ใช่ มันถูกตัดโซ่ตรวนตรงนั้นน่ะ ดังนั้นบางครั้งเนี่ย มันเหมือนเป็นจังหวะของโชคชะตานะคะ ไม่ใช่เป็นเพราะคุณหรือเป็นเพราะปัญหาของสิ่งที่คุณเจอ แต่มันเหมือนเป็นจังหวะของโชคชะตาที่นำพาคุณไปสู่ที่ใหม่ ไม่ว่าอะไรจะพังอะไรจะหายอะไรจะจากไปอะค่ะ มันคือจังหวะของโชคชะตาที่ถึงจุดจบของสิ่งนั้น เพื่อปลดล็อกคุณจากวิถีเก่าๆ ดังนั้นบางครั้งคุณอาจจะยังรู้สึกสูญเสีย รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกไม่เข้าใจ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็เห็นแล้วแหละว่าหนทางใหม่เนี่ยมันเป็นอีกที่หนึ่งจริงๆ และมันเป็นหนทางที่คุณใฝ่ฝันมาโดยตลอด ตลอดทั้งชีวิตนะคะ แต่บางคนต้องอยู่ที่ที่ไม่ใช่เพื่อครอบครัว เพื่อคุณพ่อคุณแม่ เพื่อใครสักคนที่ติดบ่วงปัญหาเหล่านั้น แล้วไม่สามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้ แต่ในวันนี้ที่คุณพยายามปรับ พยายามแก้ แต่สุดท้ายมันก็เหมือนไม่สำเร็จอะ แต่การพังตรงจุดนั้นน่ะ มันกลับเป็นเส้นทางใหม่ ที่ทำให้คุณไปยังที่ที่ใช่และความพยายามของคุณไม่ได้สูญเปล่าค่ะ มันแค่ไม่เคยอยู่ในที่ที่ใช่เท่านั้นเอง ดังนั้นเมื่อคุณปลดล็อกตัวเองจากที่ที่ไม่ใช่ได้แล้วเนี่ย การไปพยายามในที่ที่ใช่กว่าเนี่ย มันจะทำให้คุณสำเร็จ แล้วก็ค้นพบ ความ success ที่มันไม่ใช่แค่เรื่องของกายภาพ แต่คือจิตใจที่เติบโตด้วย จิตใจที่ไม่ได้ล่มจมไปกับพลังงานลบรอบตัวคุณ จิตใจที่ไม่ได้อยู่ภายใต้แรงกดดันของกลุ่มคนที่มีอวิชชาพยามารอยู่ในตัวพวกเขา แต่คุณก้าวออกมาจากจุดนั้นได้ในไม่ช้านี้แน่ๆค่ะ และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ย มันทำให้คุณอาจจะสะบักสะบอมบ้างในช่วงแรกๆ แต่หลังจากนั้นเนี่ย คุณจะไปยังที่ใหม่ ที่ใหม่เลย แม้ช่วงแรกอาจจะเหนื่อยหน่อยที่จะต้องเหมือนบินออกจากที่เก่าให้ได้อะค่ะ แต่ที่ใหม่ตรงนี้เนี่ย เมื่อจิตใจของคุณอยู่เหนือกว่าพลังงานเก่า คุณจะได้รับสิ่งที่ดีกว่า การผจญภัย การประสบความสำเร็จ ดังนั้นเขาเหมือนให้คุณขอบคุณออกไปอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่คุณเคยเจอ ความพยายามที่คุณเคยเต็มที่กับมัน แต่มันไม่ได้รับผลตอบแทน หรือการจากไปของการสูญเสียอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมา ขอบคุณทุกอย่าง มันเป็นแค่เรื่องราวที่ทำให้คุณเติบโต มันเป็นแค่หนทางที่ทำให้คุณเข้าใจความแข็งแกร่งภายในของคุณเอง เหมือนการขอบคุณตรงนี้มันจะทำให้คุณไม่ได้รู้สึกแย่กับอดีต แต่มันจะทำให้คุณเห็นว่าคุณเติบโตจากอดีตมากแค่ไหน ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทรงพลังมากแค่ไหน แล้วทำให้คุณไม่ได้รู้สึกสูญเสีย อย่างที่กายภาพมันแสดงให้คุณเห็น แต่เป็นการส่งพลังอะค่ะ ให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วความสูญเสียเนี่ย มันทำให้คุณได้รับสิ่งที่ดีกว่า และการเติบโตในที่ใหม่ที่เหมาะกว่า ดังนั้นหลายอย่างอะค่ะ มันไม่ใช่ความผิดของคุณ มันแค่เป็นจังหวะเวลาและโชคชะตาที่นำพาคุณให้เจอกับสิ่งเหล่านี้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำดีที่สุดแล้ว แต่มันจบไม่สวย แล้วคุณจะต้องทิ้งที่เก่าเพื่อไปยังที่ใหม่ ขอให้คุณขอบคุณช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ ที่คุณเคยอยู่ที่นี่ และคุณได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ทั้งด้านมืดด้านสว่าง ทั้งการเติบโต ทั้งความเจ็บปวดความทุกข์ ทุกอย่างมันหล่อหลอมคุณให้เป็นคนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่จริงๆ ดังนั้นการขอบคุณเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเรากำลังอกตัญญู เรากำลังรู้สึกแบบ อืม เหมือนกับยินดีกับสิ่งแย่ๆหรออะไรอย่างนั้นนะ คือมันหมายถึงการอวยพรให้ตัวเองเพื่อสิ่งที่ดีกว่าต่างหาก ดังนั้นเวลาที่เราขอบคุณนะคะ เราอย่าอยู่กับพลังงานเนกาทีฟอะ เราอย่าอยู่กับความเฟกที่บอกว่าฉันจะต้องขอบคุณแต่สิ่งดีๆ คือคุณขอบคุณชีวิตที่มันห่วยแตกได้นะ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า ดังนั้นการที่เราจะมีชีวิตที่ดีกว่าได้อะค่ะ แต่เรายังเป็นทุกข์กับอดีตที่มันห่วยแตกอยู่อะ คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจากมันไม่ได้เลย เพราะคุณยังรู้สึกแย่ และการรู้สึกแย่กับสิ่งไหนเนี่ย มันมีอิทธิพลกับจิตใจของเรา และการดึงดูดในอนาคตของเราด้วย ดังนั้นการขอบคุณเป็นเหมือนการปลดล็อกคุณจากเรื่องแย่ๆตรงนั้น เพื่อให้คุณรู้สึกว่ามันคือ การเรียนรู้ที่หนักหน่วง แต่มันให้การเติบโตที่ดีกับคุณมากๆ และเมื่อคุณไม่ได้รู้สึกแย่กับ ชีวิตที่มัน แย่ๆในอดีตแล้วอะค่ะ มันจะพาคุณไปเจอหนทางใหม่จริงๆที่ไม่ซ้ำรอยเดิม เพราะงั้นการขอบคุณตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนการอวยชัยให้ตัวเองอะได้รับ การผจญภัยครั้งใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิม การประสบความสำเร็จ การทำตามความฝัน เหมือนคุณต้องทิ้งสิ่งเก่าเพื่อไปอยู่ในที่ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในความฝันของคุณ แต่ที่เดิมที่คุณอยู่ไม่ตอบโจทย์ ดังนั้นบางอย่างที่คุณหวงแหนและพยายามดูแลมันอย่างที่สุด แต่มันไม่ใช่จริงๆอะค่ะ มันต้องจากคุณไปเพื่อถึงจุดของการเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว แม้บางครั้งมันเป็นการจากของโชคชะตาของผู้คนที่อยู่เคียงข้างคุณ แต่เรามีกลไกของการเรียนรู้ในจิตวิญญาณที่แตกต่างกันนะคะ บางครั้งเรารู้สึกว่าทำไมคนที่เรารักจึงจากเราไปเร็วเหลือเกิน แต่บางทีเขามาอยู่กับเราเพื่อเหตุบางอย่าง เพื่อเจตจำนงบางอย่าง และเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง เพื่อให้คุณอยู่ในที่ที่มันไม่เหมาะกับคุณก็ได้ แต่เขามีความ มีความปรารถนาที่จะทำให้คุณเติบโต เขาจึงมาอยู่เป็นกำลังใจ มาอยู่เพื่อ support กันและกันในช่วงเวลาหนึ่ง ดังนั้นอยากให้มองเรื่องของพลังงานทางจิตวิญญาณที่ปรารถนาดีต่อกันและกัน จึงมาอยู่เพื่อเป็นบทเรียนและการนำพาการสร้างสรรค์ร่วมกัน สิ่งเหล่านี้เราอาจจะไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของโชคชะตานะคะ แต่มันคือพลังงานของการเกื้อกูลที่เราอาจจะไม่เข้าใจในฐานะของมนุษย์โลกที่เรายังไม่รู้อะไรอีกเยอะแยะนะคะ แต่บางครั้งคนเราเนี่ยเจอกันด้วย ผลบุญที่สร้างมาร่วมกัน และบางครั้งก็จากกันด้วยผลบุญที่ต้องการจะส่งเสริมกันและกันให้ไปยังที่ที่เหมาะกับตัวเองอะค่ะ เพราะงั้นการพบพานการจากลาเป็นธรรมชาติของโลกใบนี้ แต่เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจความเป็นสัจธรรมของชีวิตเนี่ย เราจะเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรที่แย่เลยในการเจอกันและการจากลา มันล้วนเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อกันและกันให้มันสมบูรณ์ในแบบของตัวเองอะค่ะ บางคนไม่ได้จากตายจากเป็น แต่การที่มาเจอกันเนี่ยก็มีเหตุผล แล้วการจากกันก็เป็นวาระที่เหมาะสม ซึ่งเราอาจจะไม่รู้นะคะ แต่จริงแล้วเนี่ยมันคือการร่วมด้วยช่วยกันในการเสริมสร้างชีวิตของกันและกันนะคะ ซึ่งมันคือบทเรียนทางจิตวิญญาณที่เราจะรับรู้จากข้างในของตัวเราเองอะว่า คนคนนั้นเข้ามาอยู่กับเราเพื่อช่วยเราให้เติบโตเรื่องอะไร ไม่ว่าเขาจะมาแบบแบดแบดเลยนะ หรือว่ามาแบบผู้ดีมีความเป็นนางฟ้าเลยนะ แต่ทั้งหมดคือจิ๊กซอว์นะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าจิตวิญญาณเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันและเสริมสร้างการเรียนรู้ด้วยการสะท้อนการเติบโตการเป็นจิ๊กซอว์ให้กันและกัน เราจะไม่ผูกบ่วงความทุกข์หรือความเสียดาย เราจะมีแต่คำขอบคุณนะคะ ขอบคุณในวันที่อยู่ด้วยกัน เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณในวันที่จากกันไปเพื่อให้สิ่งที่ดีกว่าแก่กันและกัน ขอบคุณที่เข้ามาสอนให้เราเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง เพื่อเป็นคนที่เติบโตมากขึ้น แล้วก็ขอบคุณที่วันนี้เหมือนจากกันโดยที่ไม่มีภาระผูกพันในความทุกข์ร่วมกันนะคะ เราต้องขอบคุณผู้คนที่ใช้ชีวิตร่วมกันกับเราในวาระหนึ่งนะคะ เพื่อที่เขาจะได้สามารถไปอย่างหมดห่วงในตัวเรา แล้วมันเป็นเหมือนกับพลังงานของความทรงจำที่ดีในวันที่เราได้คิดถึงกันและกันน่ะ ถึงจะไม่มีกันอยู่แล้วไม่ว่าจากเป็นจากตาย แต่มันคือความรักที่จิตวิญญาณมอบการเรียนรู้ให้แก่กันและกันในช่วงเวลาหนึ่ง ดังนั้นสิ่งนี้ค่ะ หากมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เหมือนกับเข้ามาฟังคลิปนี้ในวันที่คุณสูญเสีย ขอให้คุณมองถึงการร่วมด้วยช่วยกันในกระบวนการเรียนรู้ของจิตวิญญาณที่เป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆ แล้วคุณจะรู้ค่ะว่าคนที่จากไปยังอยู่ในใจของคุณเสมอ คนที่จากไปยังคงเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันคุณให้เดินหน้าเส้นทางในชีวิต ในวันที่คุณท้อแท้หรือคุณเจ็บปวด อย่ารู้สึกถอดถอยหรือถอนหายใจกับชีวิตนะคะ ให้คุณรู้สึกว่าทุกคนที่เกื้อกูลคุณมาก่อน เขาเป็นเหมือนแรงผลักดัน เป็นลมใต้ปีกให้คุณ ขอให้คุณใช้ชีวิตที่เหลือค่ะ บินไปยังที่ที่สูงกว่า เพื่อเป็นของขวัญให้กับผู้คนเหล่านั้นที่จากไปอะค่ะ เพราะว่าเราทุกคนน่ะต่างเป็นการสนับสนุนกันโดยที่เราไม่เข้าใจ แต่จิตวิญญาณเนี่ยเกื้อกูลกันเสมอนะคะ ต่อให้เขาเป็นเหมือนศัตรู แต่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้คุณเติบโตและมีความแข็งแกร่งและเข้าใจโลกนี้มากขึ้น ในวันที่คุณยืนอยู่เหนือพื้นที่เก่าของคุณแล้วเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกขอบคุณได้แม้กระทั่งศัตรูที่เคยทำร้ายคุณนะ เพราะถ้าเขาไม่เหยียบคุณลงในวันนั้น คุณก็ไม่เด้งตัวเองขึ้นมาในวันนี้ เพราะงั้นมองให้เห็นจุดที่สูงของชีวิตเสมอค่ะ แล้วคุณจะไม่ถูกพวกเขาเหยียบลงไปในพื้นที่ที่ไม่เหมาะกับคุณนะคะ พลังงานหน้าไพ่วันนี้เนี่ยอาจจะสะบักสะบอมสักหน่อย แต่มันคือการเริ่มต้นสำหรับการแรนดอมชีวิตใหม่ การผจญภัยครั้งใหม่ที่ต่อสู้กับอวิชชา ต่อสู้กับพลังงานมืด ทั้งที่เป็นบุคคล เป็นตัวตน และเป็นจิตใจของคุณเองนะคะ แต่คุณอาจจะเหนื่อยบ้างเล็กน้อย แต่อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ หลายคนยังรู้สึกแบบขอพักก่อนได้ไหม ไม่ไหวแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยพลังงานมันจะพาคุณไปที่สูงจริงๆ ดังนั้นเหนื่อยนักก็พักได้ แต่อย่าถอดใจค่ะ เพราะว่าพลังงานเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราเชื่อมั่น ขอบคุณ และรู้สึกดีต่อ เรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต คุณจะไปได้สูงกว่าสิ่งที่คุณเคยเจอนะคะ เป็นกำลังใจให้นะสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจสำหรับใครที่สูญเสียในเรื่องราวต่างๆ ทั้งบุคคลทรัพย์สินการงานการเงินนะคะ แต่ขอให้คุณมุ่งมั่นไปยัง โจทย์ที่ดีขึ้นในชีวิตของคุณได้แล้วนะ มันกำลังจะดีและกำลังจะไปสู่พลังงานที่ดีขึ้น ดังนั้นอย่าฝังใจกับสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ให้สิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นเป็นลมใต้ปีกให้คุณบินขึ้นไปสูงกว่าที่เดิมๆที่คุณ ไม่เคยที่จะโอเคกับมันเลยอะ ได้เวลาไปต่อไม่รอแล้วนะนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจการรับชมรับฟังทุกปุ่ม Super Thanks นะคะ ทุกการเติบโตทางจิตวิญญาณร่วมกันใน channel นี้ และเดี๋ยวนำเข้าสู่บทภาวนานะคะ ให้คุณได้นำพลังงานในการตื่นรู้ของคลิปนี้ เป็นพลังใจให้กับตัวเอง และอาจจะเป็นผลบุญให้กับผู้คนในชีวิตของคุณรวมทั้งการเป็นแสงสว่างให้กับโลกด้วยค่ะ นำเข้าสู่บทภาวนากันนะคะ
บทนำเข้าสู่ภาวนา การภาวนานี้เพื่อให้ความรู้สึก ตื่นรู้ตระหนักรู้ในตัวท่าน ได้หลั่งไหลเข้าสู่ ภายในและกระจายออกสู่โลกภายนอก เพื่อให้เส้นทางในการได้ตื่นรู้นี้ ได้เป็นประโยชน์ ทั้งแก่การเก็บกักสนามพลังงานในตัวท่านเอง และการส่งต่อสนามพลังงานให้กับโลกใบนี้ เพื่อให้เราได้ตระหนักถึงพลังงานแห่งความรัก ความเมตตา กรุณา พลังงาน ที่ไม่มีที่สิ้นสุดภายในตัวเราเอง เพื่อให้เราส่งต่อสิ่งเหล่านั้น อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่รู้สึกกลัวว่ามันจะสูญเสียหรือหายไป ขอให้ทุกคนหลับตา สงบใจ อยู่กับสภาวะภายใน ถ้าหากคุณนำบทภาวนานี้ในการขับรถ หรืออยู่ในที่ที่ไม่เหมาะกับการหลับตา ก็ขอให้ลืมตาได้นะคะ ให้กำหนดจิตของคุณเอาไว้ที่ศูนย์กลางกาย พลังงานภายในตัวคุณเอง รับรู้ถึงพลังงานแห่งความรัก พลังงานแห่งการตื่นรู้ พลังงานอันเปี่ยมล้นอยู่ภายใน เลื่อนพลังงานเหล่านั้นขึ้นมาบริเวณจักระหัวใจ หรือกึ่งกลางทรวงอก รับรู้ถึงแสงสว่าง ที่กระจ่างชัด รับรู้ถึงพลังงานอันตื้นตัน ในจิตใต้สำนึกของคุณ ที่ได้แทงทะลุเข้าไป ถึงจิตเดิมแท้ ขอให้แสงสว่างนั้นส่องประกายในหัวใจของทุกๆคน หายใจเข้าลึก รับรู้ถึงพลังงานของแสงสว่างที่กระเพื่อมไหว ไปกับจังหวะของการหายใจ หายใจออกยาว รับรู้ถึงพลังงานที่คุณได้ผ่อนคลายทุกสิ่งทุกอย่าง และวางภาระในชีวิตนี้ ออกไปพร้อมลมหายใจ กำหนดการรับรู้ ทั้งเข้าและออกของลมหายใจอย่างเชื่องช้า และแผ่วเบา รับรู้ถึงแสง แห่งความเงียบ รับรู้ถึงพลังงานของจิตวิญญาณ อันไม่มีที่สิ้นสุด ที่ส่องประกายกระจ่างชัด อยู่ในความเงียบงัน วางทุกสิ่งที่ผ่านมาในอดีต ทั้งหมดนั้นที่คุณปรารถนาในชีวิต ดำรงอยู่แล้วในจิตวิญญาณของคุณ ขอให้การตระหนักรู้นี้ได้เป็นพลังงานแห่งความรัก ในเส้นทางชีวิตของคุณนับจากนี้ ขอให้การตระหนักรู้นี้ได้เป็นพลังงาน แห่งแสงสว่าง ที่อยู่ภายในจิตใจของคุณ ภายในร่างกายของคุณ ในสนามพลังงานของคุณ และในโลกรอบตัวของคุณ ทุกๆลมหายใจเข้าออก สัมผัสถึงพลังงาน ที่อยู่รายล้อม ทั้งภายในและภายนอก ขอให้คุณรู้สึกถึงการขอบคุณสนามพลังงานเหล่านี้ ขอบคุณที่เราได้เจอกันในคลิปเหล่านี้ ขอบคุณที่เราได้ค้นพบเส้นทางการตื่นรู้นี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ในการเรียนรู้ชีวิตของเรา ขอให้แสงสว่างที่อยู่ภายในจักระหัวใจนี้ ส่องกระจายเป็นวงกว้าง หายใจเข้าลึก สัมผัสถึงพลังงานแห่งแสง ที่โอบล้อมออกมาจากจักระหัวใจ ไปยังรอบตัวของคุณ หายใจออกยาว ให้รู้สึกถึงการสั่นสะเทือน พลังงานเหล่านี้ออกไป จากร่างกายของคุณ แผ่เป็นวงกว้าง ออกไป อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความรู้สึกขอบคุณ แสงแห่งความรัก แสงแห่งการตื่นรู้และจิตวิญญาณนี้ ขอให้ความรู้สึกสำนึกรู้คุณนี้ แผ่ขยายออกไป ให้ทุกๆดวงจิต ให้ทุกๆสรรพสัตว์ ให้ทุกๆการเรียนรู้ที่มีอยู่ร่วมกันในวัฏฏะสงสาร ให้แผ่ออกไปยังหัวใจของผู้คน ทั้งที่เป็นมิตร และเป็นศัตรู แสงแห่งความรักในจิตวิญญาณนี้ไม่มีวันสิ้นสุด คุณจึงไม่จำเป็นต้องรู้สึกเสียดาย หรือแบ่งแยก เพียงแค่ให้ออกไป ขอให้ผู้คน สรรพสัตว์ และดวงดาว ทั้งอยู่ในมิตินี้และต่างมิติ ได้รับสนามพลังงานแห่งความรัก และการสำนึกรู้คุณนี้ของคุณ ขอให้ทั้งหมดนี้ แผ่กระจายออกไป ทั่วทั่วทุกสรรพสิ่ง ขอให้ความรักสถิตอยู่ในหัวใจ ของตัวคุณ และทุกๆสิ่ง ในการเรียนรู้ของดวงจิต ขอให้ทั้งหมดนี้เต็มไปด้วยความรัก และการตระหนักชัด ว่าเราคือจิตดวงเดียวกัน ขอให้พลังงานแห่งแสงสว่างสถิตอยู่ในใจของทุกๆคน ขอบคุณการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้พวกเราได้มาพบกัน ขอบคุณค่ะ